ก็จากเรื่องนี้เนี่ยทำให้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ออกมาค่อนข้างหนาหูทีเดียวทางด้านผู้บัญชาการทหารบกก็ได้ออกมายืนยันนะคะว่าทหารเองไม่ได้มีการบีบให้ไทย
ครับ
พี บี เอส นั้นต้องยุติรายการแต่เมื่อเห็นว่าเนื้อหารายการใดที่ไม่เหมาะสมหรือว่ามีความสุ่มเสี่ยงจะให้เกิดการขัดแย้งก็จะต้องมีการพูดคุยเพื่อทำความเข้าใจค่ะลองไปฟังเสียงผู้บัญชาการทหารบกพูดถึงกรณีนี้กันค่ะ
ไม่ได้มีให้ยุติอะไรหรอกครับ เอ่อเรียนว่าในจุดใดก็ตามซึ่งถ้าเราติดตามดูแล้ว มีความไม่เข้าใจเราเราตรวจสอบแล้วว่าเออทัศนคติคงมีความไม่เข้าใจบางสิ่งบางอย่างก็จะมีการพูดคุยกันนะครับว่าแนวทางต่างๆนี้มันบางทีไปจัดอะไรแล้วมันอาจจะทำให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดีนะครับยังไม่ได้ ไป ทำอะไรมากมายนักนะครับเพียงแต่อยู่ในระดับความเข้าใจนะครับ บางบางบางสถานีอะไรต่างๆก็ก็คุยกันอยู่เสมอนะครับ จริงๆตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมาณปัจจุบันนี้ก็น้อยลงมากแล้วนะครับแต่ มีก็มีความจำเป็นที่จะต้องเอ่อคุยเพราะว่าบางครั้งบางคราวเนี่ยอาจจะมีสิ่งที่ออกมาแล้วมันจะทำให้ภาพดูไม่ค่อยดีนักก็จำเป็นก็ต้องคุยนะครับแล้วก็ขอความร่วมมือเลยว่าขอให้ ผู้ที่มีหน้าที่ในเรื่องของการ ทำสื่ออะไรต่างๆนะครับก็ขอให้ให้มีความเข้าใจแล้วก็ต้องร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ
นอกจากนี้ค่ะผู้บัญชาการทหารบกในฐานะเลขาธิการคสช.ยังระบุด้วยว่าขณะนี้ยังไม่เห็นหนังสือจากพรรคการเมืองที่จะขออนุญาตประชุมพรรคเพื่อที่จะส่งตัวแทนร่วมแสดงความคิดเห็นต่อคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญส่วนความเป็นไปได้ที่จะให้คสช.ออกเป็นคำสั่งอนุญาตเฉพาะกรณีนั้นก็ยังคงต้องหารือกับผู้ที่เกี่ยวข้องอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ ก็ย้ำกันอีกครั้งว่าวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้แหละที่ทางสปช.เอ่อทางคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยจะเปิดโอกาสให้กับตัวแทนขององค์กรต่างๆหรือว่าพรรคการเมืองเนี่ยได้เข้ามาเสนอไอเดียในการที่จะร่างรัฐธรรมนูญด้วยกัน
ครับ ใช่ครับ ครับ